สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้ำฟอร์ดปทุมธานีอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะน้ำก็อยู่ที่อู่สีของเราเลยนะคะ จะพาลูกค้ามาดูตัวเอเวอเรสต์ตัวไบเทอร์โบคู่ของเรานี่เองนะคะ ตัวนี้นะคะในราคาอยู่ที่ 1,799,000 ของเรานั่นเองนะคะ เป็นเครื่อง 2.0 ลิตรนะคะ แล้วก็แรงม้าก็อยู่ที่ 213 แรงม้านะคะ แรงบิดก็อยู่ที่ 500 นิวตันเมตรของเรานั่นเองเนาะค่ะ เดี๋ยวตัวนี้นะคะไม่ได้แต่งออปชันอะไรแต่ว่าเป็นสีทองนะคะ แบบหล่อๆแบบนี้เลยนะคะน้ำก็จะพาลูกค้าดูแบบเดิมๆนะคะ ว่าออปชันเดิมๆก็หล่อได้ไม่แพ้กับตัวรุ่นที่แต่งนะคะ เดี๋ยวเชิญดูไปพร้อมกับน้ำได้เลยค่ะ เริ่มด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นรังผึ้งแบบ นี้เลยนะคะ มาจากโรงงานนะคะ ดูสปอร์ตเก๋ไก๋นะคะ ก็ทันสมัยแบบใหม่เลยนะคะ โปร่งแล้วก็ทำให้ระบายความร้อนในห้องเครื่องได้อย่างดีนะคะ ตัวกระจังหน้านะคะ แล้วก็มีตัวหนังสือ คำว่า Ford ของเราตัวนี้นะคะ ก็โลโก้ Ford ของเราแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็แบบเดิมๆเนาะแล้วก็ตัวหนังสืออะคริลิกด้านบนคำว่า Everest ตัวนี้ก็มีมาพร้อมเลยนะคะ รุ่นใหม่ของเรานะคะ ปี 2021 นี้เนาะค่ะ ถัดมานะคะไฟก็ เป็นไฟตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะโปรเจคเตอร์ ค่ะ มาจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็คือแบบนี้เลยนะคะทำให้ส่องแสงสว่างได้อย่างดีเลยนะคะ ไฟ LED รอบข้างนี้นะคะ ก็มีให้พร้อมเนาะค่ะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ทั้งหมดนะคะ ด้านหน้าก็จะมีทั้งหมด 6 จุดด้วยกันนะคะ ดูได้และสังเกตได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ค่ะ เน้นความปลอดภัยนะคะของ Ford นะคะ แล้วก็พร้อมไปด้วยตัว แม็กของเรานะคะแม็กตัวนี้ก็มาจากโรงงานเลยนะคะแม็กนะคะ ก็เป็นลายนี้เลยนะคะ แบบหล่อเลยนะคะ แล้วก็ซีรีส์ของยางก็ 265/50 R20 นะคะ ตัวนี้นะคะ แบบขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็วิ่งบนท้องถนนได้อย่างดีนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ทำให้เกาะถนนได้อย่างดีเลยนะคะ นุ่มนวลนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ถัดมาด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นตัวครอบแก้มของเราก็ยังเป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นโครเมียมนะคะ ก็คือ ครอบไฟก็เป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็พร้อมไฟเลี้ยวนะคะ มีไฟเลี้ยวด้านข้างตรงกระจกนี้นะคะ แล้วก็ด้านข้างของเราตัวนี้เลยนะคะ ก็มือจับก็เป็นสีโครเมียมเหมือนกันนะคะ อันนี้คือ smart key นะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ เวลากุญแจอยู่ในกระเป๋านะคะเราก็สามารถกดตรงนี้ได้นะคะ เวลามือที่เราถือของเยอะๆนะคะ โดยที่เราไม่มีมือที่จะหยิบกุญแจออกมาเราก็สามารถปลดตรงนี้ได้หรือว่าปิดเปิดหรือว่าล็อกตรงนี้ได้เหมือนกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือข้อดีของตัว Everest เนาะค่ะ เหมาะดูมาเรื่อยๆเลยนะคะ ดูมาพร้อมกันเลยนะคะ ด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็เซ็นเซอร์ก็มีให้ทั้งหมด 4 จุดนะคะ มุมด้านหลังของเรานะคะ ก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ฝาท้ายของเรานะคะ ด้านท้ายนี้นะคะ คือฝาท้ายของตัว Everest ตัวท็อปนี้ก็คือเป็นฝาท้ายแบบ hands free เลยนะคะ ถ้ามีกุญแจอยู่ในกระเป๋านะคะ เราก็สามารถเตะ ไปที่ใต้ท้องรถนะคะ ก็จะเปิดแบบนี้ให้เราเลยนะคะ คือเวลาเราถือของไม่มีมือที่จะเปิดฝาท้ายเนาะเราก็ใช้เท้าเตะ แล้วก็ถอยหลังออกมานะคะ ก็จะปิดเปิดให้อย่างง่ายดายเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้คือสาธิตให้ดูเนาะเพราะว่าน้ำก็ไม่ได้ถือกุญแจในกระเป๋านะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ รุ่นนี้นะคะจะมีตัวสลูปด้านบนตรง โน้นเลยนะคะ ตรงหลังคาให้นะคะ มีสลูปให้พร้อมนะคะ จะมีรุ่นนี้แล้วก็ตัว1,599,000ตัวนั้นก็มีเหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็คือ พับแบบไฟฟ้านะคะ พับก็ได้นะคะ ตั้งก็ได้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็เบาะแถบกลางของเราก็คือพับมือนะคะ แล้วก็คู่หน้าก็เป็น เบาะไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะคะ เราสามารถที่พับเป็นลายเรียบได้นะคะ ใส่ของ เยอะๆได้เลยนะคะ บรรทุกหนักได้นะคะ ตัวนี้นะคะของฟอร์ดเรานะคะ เป็นไงบ้างคะตัวเอเวอเรสต์ของเรานะคะ ไม่ว่าลูกค้าท่านไหนนะคะ อยู่ที่ไหนนะคะทำอาชีพอะไรนะคะ ก็สามารถติดต่อน้ำได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง ID Line หรือว่าเป็นเบอร์โทรนะคะ น้ำก็จะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้รถเอเวอเรสต์รุ่นอื่น ๆ หรือว่าเป็นเรนเจอร์ทุกรุ่นนะคะ ก็โทรหาน้ำได้ทุกเมื่อเลยนะคะ น้ำยินดีให้บริการเต็มที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นนะคะ ส่วนลดของแถมดอกเบี้ย 0%หรือว่าอะไรยังไงก็สอบถามกันได้นะคะ ก็โทรมาหาน้ำได้เลยนะคะ น้ำก็ยินดีให้บริการเต็มที่นะคะ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ หรือว่าช่อง YouTube Channel นะคะ ก็น้ำเซลฟอร์ดนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะวันนี้ก็น้ำฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่วันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่คอยให้กำลังใจแล้วก็ติดตามกันมาตลอดนะคะ ยังไงก็ป้องกันโควิดนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นโควิดอยู่เนาะโรคโควิดกำลังมาแรงนะคะ ยังไงก็ใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย